สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีสาระเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเห็ดมาให้ท่านผู้ชมได้รับฟังและก็ชมการเก็บเห็ดเป็นภาพวิดีโอที่เราเก็บไว้นะคะ เห็ดวันนี้คือที่เรามาให้ดูเป็นเห็ดผึ้งหวานจ้า เห็ดก็เรียกว่าเป็นของขวัญที่ดีจากธรรมชาติ ซึ่งทำให้สุขภาพเราดีนะคะ
ดีใจขนาด เพื่อนๆดูเลย อุ้ยตายแล้วเพื่อนๆ ไม่คิดไม่ฝัน ว่ามันหนาวแล้วจะมีเห็ดผึ้งออกมา เราคิดว่าเขาข้ามไปแล้ว ดูสิดูดูดูดอกกำลังกินเลยจ้า เดี๋ยวหาต่อเนาะ หาต่อหาต่อ
เห็ดเป็นอาหารสมุนไพรจากธรรมชาติ ซึ่งสรรพคุณนี่มีประโยชน์มากๆหลากหลายเลยค่ะ คุณค่าอาหารจากเห็ดก็เป็นอาหารที่มีโปรตีนสูง มีแร่ธาตุ แล้วก็มีวิตามินอยู่มากทีเดียวเลยค่ะ ก็มีคำกล่าวไว้นะคะว่าเห็ดไม่ใช่ทั้งพืชและผักค่ะ แต่ว่าเห็ดเนี่ยจะจัดอยู่ในสายพันธุ์ที่ค่อนไปทางสัตว์ หรือคนเรามีลักษณะ ดี เอ็น เอ บางอย่างคล้ายคลึงกับเห็ดมากกว่าพืชค่ะ ฉะนั้นเนี่ยเมื่อเห็ดเรามาทำให้สุกดีเนี่ยเวลาเรารับประทานเขาจะคล้ายๆกับเนื้อสัตว์มากๆเลยจ้ะ เห็ดจากธรรมชาติจะมีคุณค่าทางด้านพลังงาน มีรสชาติที่แสนอร่อย แล้วก็มีวิตามิน มีแร่ธาตุนานาชนิด อีกทั้งยังช่วยต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็มีมีวิตามิน อี ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งและโรคภัยที่มากับวัยสูงอายุได้อีกด้วยอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ เห็ดแต่ละชนิดก็จะมีสรรพคุณที่หลายๆคนพูดถึงกันก็คือมีสรรพคุณทางยาแตกต่างกันไปนะคะ เห็ดที่กินโดยทั่วๆไปก็จะมีสรรพคุณอย่างที่เราบอกไป ก็จะมีประโยชน์ในด้านของต้านอนุมูลอิสระให้โปรตีน มีวิตามินต่างๆ นานาชนิด ซึ่งอันนี้ก็เป็นประโยชน์ที่ดีสำหรับคนที่ชอบทานเห็ดนะคะ ก็มีสาระเล็กๆน้อยๆที่เราเอามาแบ่งปันนะคะ ก็ท่านใดอยากทราบรายละเอียดมากกว่านี้ก็ไปชมใน Google ได้เลยค่ะ มีมากมายเลยทีเดียวเลยจ้าก็สำหรับวิดีโอที่เอามาให้ชมก็ชมบรรยากาศนะคะ แล้วก็คิดถึงป่าจ้า อยากเก็บเห็ด <laughs> คนชอบเข้าป่า เชิญรับชมเลยจ้า
มาส่องตรงนี้เหมือนมีเห็ดเลยจ้าที่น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 ี่ดีใจขนาดที่นี่ อุ้ย ดีอยู่นะ เพื่อนๆ ดอกน้ำใจเลย เดี๋ยวหาอีก เพื่อนนี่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  โอ้ย ดูค่ะดู เห็ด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  นี่จ้ะ โอ้ยเดี๋ยวเราออกไปล็อกจักรยานก่อนดีกว่านะ เราเสียงดังไม่ได้เลย เรามาคนเดียว โอ้ยดีใจมากเลย นี่กำลังขึ้นแล้วโอ้ยโดนกินแล้ว โอ้ย นี่นี่นี่กำลังกินเลย หาอีกหาอีกหาอีก ต้องนั่งลงถึงจะเห็นนะจ๊ะที่อุ้ยนี่ไง ทีแรกเราจะกลับแล้วนะนี่เพื่อนๆ กำลังกินเลยขอกินก่อนนะ นี่จ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะอุ้ย นี่จ้ะอุ้ยหลายดอกเลยอะเราตัดเอาแล้วกันนะ เวนนี้หลุดแล้วอะ นี่จ้ะ อันนี้อันนี้เราขอตัด นะ อุ้ย เพื่อนๆกันนี่ นี่นี่นี่ เยอะมากเลย คิดว่าไม่ได้กินแล้วนะ ปิดไว้จ้ะ ปิดไว้ เพื่อนๆดู เพื่อนฉันเห็นนี่นี่ นี่ค่ะ อันเนี้ย เราเอานะเราอยากกินอะ <laughs> ไม่ว่ากันนะ โอ้ นี่จ้ะ นี่อีก นี่จ้ะ นี่จ้ะ โอ้ยเราเหยียบโอ้ย ขอโทษจริง เรามองไม่เห็นจริงๆนี่เราเหยียบเขาแต่เราเอานะนี่ใช้ได้ ของอร่อยเลย โอ้ยมองไม่เห็นขอโทษขอโทษ นี่จ้า เพื่อนๆ เราขอตัดนะ นี่จ้ะ ดูดิ ดอกกำลังกินเลยกำลังขึ้นเลยจ้ะ ตื่นเต้น เพื่อนก็ตื่นเต้นจริงๆตื่นเต้นมากๆเลยมันเหมือนฝันเลยจ้ะ เหมือนฝันมากๆเลย ดีใจจ้ะดีใจจ้ะที่เดียวจ้ะ ได้เป็นสิบเลย ดีใจมากๆเลยขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกไลค์ทุกเมนต์ทุกการติดตามเลยจ้าแล้วเราจะไปส่องหาเห็ดต่อนะคะพบกันวิดีโอต่อไปนะคะ Thanks for watching. Bye bye.